ฝันเขานเนาะตอวงวดตัวใดก็อเหรออันฝันว่าจังไหนก่อนที่แดกคือว่าฝันเห็นค่ะฝันวันไปถ่ายคลิปไปถ่ายคลิปแล้วมุดเข่าไปมันเป็นเป็นหั่นแต่สมัยกอ่อนมุ่งหยาหมดเข้าไปแบบว่ายุ่กับดินนะ่ะนะหมดเข้าไปแต่ยินแต่เสียงเสียงเหมือนเป็นปู พันว่ามาแล้วก็พากันเอาเงินใส่บาทตีหลาพันว่าเลยพากันเอาเงินใส่บาทเงินนั่นก็ซิ้อไม่เตลียด์หนอแบาบนี้เพิ่งได้ว่าท่านพากันมาแล้วกะพากันเห็ดการ์สางเน้อพันว่าพรรคันเหตุการ์สางพันว่าบาบนี้ก็เลย ถ้าก,กันนางยิ่คนกเ็เลยว่าให้นับงเงิน <c oughs> นับงเงินอยู่ในบาทเบิงวะก็เลยบอกลูกว่านับนเงินเบิงคุกว่าให้นับเงินเบิงก็น,นบับบ้ันแล้วสั่มก็เลยมขึ้นมาก,ก่อนก็เลย่นกเ็เลยตีตัวบาทเงินใส่าบาทนั่นะเพะคนตีเป็นเกาแปดเนาะเก่าแปด <c oughs> แปดเก่า ต่พองกบ่ซื่อสำหรับเพื่อนประจำว่าใดฝันแต่ฝันนังจำว่าใดจะจำไดถึงแต่ว่านมากจสิบใส่หูคือจำคนมากจสิบใส่หูว่าสามสามสองสอง,สอง่สฟอตัวปวดเห ไปขอเพื mm. art, so many, ่อนหมือท <When learning. S 1> ี other, so days, mm ่ไหนไปขอเพิ course, ่นหมัวว่านนี่หมัวว่านนี่ว่าเห็นเพิ่อนนำมาเข่าฝันให้เป็นเหล่เป็นเหล่าเนี่เเลยว่าสักให้จำดัดที่ไปที่ไปจุดถูกหมัวว่านเนาะแม่ไปไปซองต้นใหม่แล้วกไปจุดถูกขอเพื่อนซองก็้ใหม่เค้นตัวใดเนาะต้นใหม่นั้นเห็นหาก็พโอกโหาเก้าได้ก็เป็นหัวก็ได้หาเก้า แตมว่าฟันขึ้นฟันจะไหนว่าันขึ้นฟันจได้แต่ว่าหูดิแต่ว่าหูจำได้แต่ว่าเพิ่นกระสิบใส่หูวสามสามสองสองจะพร้องก็เลยว่าอย่างที่สีบัวงามใช่ปะสามสามสองสองกระสิบใส่หัวสำนัก จะวาหังบกขอนี่คือบกฝันบกขอนี่คือบกฝันเลยแต่ว่าสองสองนีก็งงามเยู่แล้วเนาะก็เนี่ยได้ได้ออเดี่นโดนได้ม่ออกไรักเก่าเ็กไม่รักเก่าสเลยเอาเก่าใส่เขาสองสองเก่าบอกหรือสองเก่าสองสองสอสองเก่าสองเดียวกันนาดเนาะมุดเอา แต่กำมากเียวสองสองหรืมากเดียวาอได้เสียหยว่าได้หาอนี้เรองของาน่จิตไปแล้วนะคะห้าหดจ็กได้ห้าหกกับห้าเก้าคันได้สองสองค่ะสองสองกับสามสาจุดนามสา สามตัวเหรสามตัวปะสิมาสองเก้าสองหรือไงสองเก้าสองสองเก้าสองหรือว่าเอาเก่าใส่แล้วหรือเอเมนหรือว่าสองเก่าหรือว่าเก่าสองสองมันกับตัวเดียวกันนะน้อม้นไปม้นมาดีสามตัวงูอเพื่อนจะชุดนี้งูขายที่บ้านไป ว่าวสดพิีอะไรชุดีนะวดไปจุดตรงหมดเป็นขิดจุดตรงหมดเนาะแล้วจุดแต่เราแต่กลุ่ชุใไทยนก็ได้ยยำเนาะลืมบอลืมเพื่อมาถึแนตรงหวนความฝันช่วิทยาในการรับช่วงชอบต่างๆบมานกับฟานถึงขฝันเท่านั้นนะคะ สิจัุดทายเรื่องตัวเกาเดอรวันนิ่มชาว่าถือกนวยเตยชุ่นไปเฮ็ดแขงขายของบ่แม่งแข็งขายของอูผู้ได้มาว่าถือซอยไม่หวงเจอขายขายผลไม้ไหมขายผลไม้บ้านน้องกตะไก่เนาะบ้านน้องตะไก่ทานไปน้องหานจ้ะอื้ยชี้คำว่าตั้งหน่กะอดลุนผลไม,ม้นะคะตอนนี้ก็ต้องให ทางก็เนี่ยหายว่ะใช่ผมกำลังเหตดอยู่จากบ้านแล้วจักเขมือกันสิระมาณสองมือก็แล้วองมเนาะใช่เดือนคนนั้นเนาะกรบสิบะมานต้นเดือนคนละังสาไรขายจับจับต้องถังสูงกันกระบอกกับสิบเจ้หูเนาะสามสามสองสอง สามสามสองสองแต่ว่าบ่มักเหมือนเป็นเหล็กยบวงามแท้ว่าว่าสิคแต่ด้วยอบ่อยากออกอันไหนบ่อยากบอกปันไหนว่าเหล็กบวงามจ่บอกไปดูมันเป็นความฝันแต่เกิดมันออกสามสามสองสองแต่ที่ว่าบ่ได้บอกกันหมดนะมีความฝันเรื่องให้ดวงพิจิตรซื้อลอตเตอรี่อันนี้คือชุดหยิบลอตเตอรี่ ก็เดกรนตีว่าสิออกสิเขาลอกแดวงลอเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะเแนวทางเท่านั้นเอาลฝันตอฝันเด็กว่างายมดฝันตลับหงายไปตอนไหนไันเด็กังสันเนาะไปขอยู่ปุ่นจอมปัวถนัะไปขออยู่จอมปวถนัแต่เขาผัเนาะยาับนจโ้ด้ฝัน จำได้แต่ว่าเพันกระซิบใส่หูสามสามสองสองมาสั่งใช้งว่าอันนีบรับๆเตือนๆพันกระซิบบอกเลยคิดว่าฟันกับว่าคือฟันนะเพราะว่าเมื่อวานนี้ว่าเห็นพิ่นบอกเป็นต้นเป็นโตเรื่องว่าสั่นขัดสให้เปร์ห้อันนั้นมันเป็นพิษน้นั้นมันโคตร้คตคนนะเออไปบอกเพิ่นจังสันบอกเพิ่นจังสัน แตโบเปียนมาสันตีโบเปียนมาเมื่อซิมนี่ง mm ืจอไรอันาแต้วเมื่อซิมหนี่งสื่อื้อไรผมมา้นมากก็ได้เด็กยนี่ยคือบางงามทำอ่ะอ้ยบงงานมาซื้อไปเ้อะเห็นป่ะเเก่าก็บางงามมันยังออกเลยเนทางกากง่ารวงหลอกหนี้ระเด็จินาบริตี โอได้ตีเซิมใส่หมูเลยซิมใส่หูคับไข่คือจังฝันเี่ยเมินบาครับงฝันเี้ยมรับมันบาร์พันซิมแม่แต่ว่าจำได้ซิมใส่หมูเลยว่าสามสามสอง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 เป็นวันแสดงว่าซิมซับอยู่เลยเนาะซับจีนอาจะคอยจีนเลยคิดมนี้ป็นแนวข้างบอกชิมในดวงหลายหลายเลยค่ะจังขอบคุณค่ะ